นะคุณสมานปลวกแดงเดี๋ยวครับ นะคุณสมานนะฮะ
ครับผม
โอ้โหหน้าตาผ่องใส
<laughs>
<laughs> นะ
เออ
ทำพระมานานแล้วล่ะ
ก็หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วนะ
ครับหลายปีแล้วครับ
โอ้ของของหลวงปู่สิงห์นี่มีมีบ้างยัง
หลวงปู่สิงห์ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีแต่ก็กำลังจะเปิดจอง
ยังไม่มีเพิ่ง กำลังจะเปิดกำลังจะเปิดตัวครับเปิดตัว
เปิดตัวเรื่องรุ่นอะไรฮะที่กำลังจะเปิดตัว
ก็ เสมาสำเภารวยทันใจครับ
โอเสมาสำเภารวยทันใจ
ครับผม
นะก็เป็นของหลวงปู่สิงห์
ครับ ใช่เป็นของหลวงปู่สิงห์ครับ
เออแล้วเห็นเห็นหลวงปู่สิงห์แล้วเป็นไง
ท่าน ดูแลวท่านมีเมตตามากนะครับ
เมตตามาก
ผิวพรรณท่านโอ้เหมือนเหมือนทองเลย
โอ
<laughs> ผิว้พรรณเหมือนทองมากตัวจริงกับรูปไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
โอ้ สับ อ๋อ โอ
แต่ตัวจ้ริงท่านจะท่านจะผ่องมาก
ผ่องมาก
ครับผ่องมากครับ
ท่านสมถะเรียบง่าย
ฮะทำตาเรียบง่ายพูดเรียบเรียบพูดง่ายนะ
โอ้ อืม อืม
นะ
ถ้าพูดถึง พูดถึงบ้านค่ายระยองเนี่ยเขาเรียกว่าถิ่นอิทธิพลของหลวงปู่ทิมเนาะ
ใช่ครับ
นะแต่ว่าเกจิหลายๆรูปที่อยู่บ้านค่ายดัง ดังหมดเลย
ดังหมดเลยครับ
ดังหมดเลย
ครับดังหมดเลย
นะที่คุณสมานรู้จักตอนเนี้ย นะในบ้านค่ายเนี่ยมีองค์ไหนบ้าง
ก็มี หลวงปู่ทองสุขนะครับหลวงสุขครับวัดหนองค้อครับแล้วก็มีหลวงหลวงปู่สิงห์วัดเขาหวายเราเนี่ย
ปู่ทองสุขวัดหนองค้อ อืม หลวงปู่สิงห์ อ่าฮะ
นะครับที่
โอ้อันนี้ก็เป็นระดับดังๆทั้งนั้นแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะของบ้านค่าย
ครับผม
นะก็เป็นถิ่นอิทธิพลของหลวงปู่ทิม
ครับ
นะถ้าถ้ามีเขาเรียกกลิ่นอายของหลวงปู่ทิมเข้ามาปะปนเนี่ยคนจะเช่าบูชากัน
ใช่ครับถูกต้อง ใช่ครับถูกต้อง
นะนี่นะฮะ
ที่ที่ยังมีชีวิตอยู่ณตอนนี้นะครับ
นะตอนนี้
ครับเมื่อก่อนก็หลวงพ่อสาครนะ
นะครับ อ่าเมื่อก่อนก็หลวงพ่อสาคร
อ่าหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ
วัดหนองกรับ โอ้โหอันนั้นก็โอ้โหท่านก็ดัง
ครับ ใช่ครับ
นะหลวงพ่อสาครนี่ดังถึงต่างประเทศเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้ชาวต่างประเทศก็เริ่มสายศรัทธา
ครับผม
นะหลวงปู่สิงห์นี่ก็เริ่มแล้วชาวต่างประเทศก็เริ่มรู้จักกันแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะฮะอ่าฮะ
ชาวต่างประเทศเริ่มรู้จัก
โอ
โดยเฉพาะชาวฮ่องกงเริ่มเริ่มเริ่มหันเข้ามาแล้ว
้ เริ่มหันเข้ามา
เริ่มหันเข้ามาทางนี้
นะฮะเออ
ทางวัดเขาหวาย
คุณสมานมาวัดนี้บ่อยไหม
ก็มาบ่อยนะครับแต่ยังไม่มีโอกาสได้รับใช้ท่านแค่นั้นเอง
มาบ่อยเพราะว่าเออคุณสมานชอบเรื่องของวัตถุมงคลที่นี่อยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับถูกต้องชอบชอบ
เออ ชอบอยู่แล้วเพราะว่าเห็นเห็นว่าพอเป็นงานของหลวงปู่สิงห์ปุ๊บก็มาดูพิธีเขา
ครับชอบ มาครับมามาทุกงานใช่ครับจองทุกจองทุกรุ่น
แล้วก็มาจองด้วย จองทุกรุ่น
จองทุกรุ่นครับ
จองทุกรุ่นนะโดยเฉพาะที่ก๊อฟลพบุรีทำ
ครับผม โอ้
แล้วคุณสมานก็มาก็มาจอง
นักขาดไม่ได้เลย ครับมาจองครับ
กี่รุ่นแล้วที่จองไป
นับไม่ถ้วนนะครับนับไม่
นับไปถ้วนมีรุ่นอะไรบ้างอ่ะที่ที่ชอบชอบตอนนั้น
อืม มีพระกิ่งนะ
พระกลิ่ง
พระกิ่งพระกิ่งที่
อืมอืม
เอ่อคุณครอบก่อสร้างไว้
อ๋อ
ได้สวยนะครับแล้วก็เหรียญเจริญพรอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ อ๋ออืมอืมแล้วรุ่นนี้เป็นยังไงเนี่ย
อืม แล้วก็คนแผน
นะรุ่นนี้เป็นไง
อันนี้สวยอันนี้โอ้นี่สวยมากครับเศรษฐีบุรพาครับสวยมากหน้าตาเหมือนหลว้งหลวงปู่มากเหมือนมากครับ
สวยมากใช่ไหม โอ เหมือนนะ โอ้นี่ขนาด
เป็นเป็นรูปแบบใหม่ของวงการพระเครื่องผมว่านะ
เออรูปแบบใหม่เลยนะ
รูปแบบแบบใหม่ครับ
นะเพราะแล้วผมได้เห็นอันนี้เป็นเนื้อเงินใช่ไหมโอ้โห
ครับผมใช่สวยครับสวย
นะคือคือเขา นะอ้าวในฐานะผู้ผู้สร้างวัตถุมงคลเนี่ยนะฮะลองลองวิจารณ์เหรียญนี้หน่อย นะเป็นยังไงฮะวินะเหรียญนี้
จากการที่ผมส่องเหรียญจริงแล้วผมว่า
อืม
เหรียญเหรียญทำได้สวยมากนะครับ
ทำได้สวยมากนะ
การลงยาการอะไรนี่ก็
อืม
ทำได้ลงตัวการวางรูปแบบลงตัวมากโดยเฉพาะพระพุทธที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับ
อืม อ่าอ่า
ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปในโบสถ์
อ๋อฮะ
นะฮะ
อ๋อ
จำลองมาจากในโบสถ์
ครับ
นะครับ
อืม
ก็
อืม การการออกแบบริ้วรอยเก็บริ้วรอยดี
โอ้ ดีครับดีดี
โอ้โหขึ้นแบบนะฮะอ๋อ
ใช่ใช่ดีมากดีมาก
ฮะ อ๋อด้านหลังเป็นอักขระยันต์
ครับ
อืม นะ
ด้านหลังเป็นอักขระยันต์ครับยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
อ่ะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะก็เสริมความเป็นสิริมงคล
ใช่ครับ
รุ่นนี้เนี่ยเฮียสมานก็จองไว้ด้วย
จองครับจอง
โอ
จอง้จองจองไว้เยอะอยู่ครับตอนนี้ครับจองไว้เยอะ
จองไว้ด้วย จองไว้เยอะดูนะเพราะว่าคิดว่ามีมีอนาคต เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ได้เป็นงานลุ้นใช่ไหม
ใช่ครับไม่ใช่งานรุ่น
เป็นงานจิ้มเนื้อ
ครับ
อ๋อ เนื้อหลักๆเขามีเนื้ออะไรบ้างฮะ
รายการ รายการสร้างน้อยมาก
น้อยมากใช่ไหม
ครับน้อยมากเนื้อ
โอ้
เนื้อเงินสร้างแค่แปดสิบแปดองค์เองนะ
แปดสิบแปดองค์เอง
ใช่ครับ
โอ้โหน้อยอ่ะ
น้อยมากครับ
โอ้เนื้อเงินแปดสิบแปดองค์
ครับ
โอ้แล้วเนื้อ
เนื้อเนื้อทองคำเก้าองค์
ทองคำเก้าองค์
ครับทองคำเก้าองค์
โอ้โหนะฮะนะน้อยฮะนี่
น้อยครับน้อยถือว่าน้อยมากครับในในสายบ้านค่าย
น้อยมากน้อยมาก อ๋อ
ปกติแล้วสายบ้านค่ายเนี่ยเนื้อเงินน่าจะสองร้อยกว่าเหรียญ
สองร้อยกว่าเหรียญ
แต่นี่สร้างแค่แปดสิบแปดองค์
โอ้โห
ผมถือว่าน้อย
กะว่าเขากะสร้างไว้ให้เล่นกันนะนะ
ใช่ครับ
นะราคามันก็จะพีคขึ้นไปถ้าเกิดว่าคนอยากได้
ใช่ครับ อืม
นี่ฮะอือหือ
เฉพาะเนื้อเงินเนี่ยผมจองไว้สิบองค์ครับ
นะ เอาเหรอ
ครับจองสิบองค์
โอ้โหน้องก็เหลือเท่าไหร่แล้วล่ะนะนี่ <laughs> เหลือให้
น่าจะ ต้องถามคนสร้างนะว่าเต็มหรือยังไม่รู้นะครับ
โอ้เหรอโอ้โหแล้วแล้ววันนี้เนี่ยพอเฮียสมานออกอากาศไปอย่างนี้เขาก็จะหาเนื้อเงินกันในทีนี้
ครับ อืม
อืมเนื้อเงินนี่จองเท่าไหร่อะฮะ
สองพันบาทเอง
ปั๊ม ฮะ
สองพันบาทเองนะ
สองพันบาทเองเหรอ
ครับผม
โอ้โหมีหน้าล่ะ
สองพันบาทครับ
นะมีหน้าเฮียสมานถึง
ถือถือว่าถูกมากนะสำหรับสายสายบ้านค่าย
ถือว่าถูกมาก โอ้สำหรับสายบ้านค่ายถือว่าถูกมากนะ
ถือว่าถูกมากครับ
โอ้อะนะเฮียสมานฝากอะไรกับนักสะสมหน่อยฮะ
อ๋อครับ
อืม
ก็ขอฝากนักสะสมไว้ติดตามผลงานของ
อืม ครับ ครับ
เหรียญเศรษฐีบุรพาด้วยนะครับ
ครับ
โดยส่วนตัวมันผมชอบนะครับ
ครับ
รูปแบบที่ไม่เหมือนใคร
ครับ
รูปแบบไม่เหมือนใคร
ครับ
และรายละเอียดของเส้นสายอะไรเขา ทำได้สวยมากนะครับ
ทำได้สวยมาก
ครับและก็รุ่นต่อไป
ครับ อืม
ก็ขอฝากนะครับเสมานะฮะสำเภารวยทันใจนะครับ
ครับ ครับอ๋อ
จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับขอขอฝากนักสะสมไว้ด้วยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณสมานปวกแดงครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
นะฮะอ่าครับนัดอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เรามาถ่ายทอดสดอยู่ที่ วัดนะฮะเขาหวายบ้านค่ายระยองฮะมีพิธีนะปลุกเสกนำฤกษ์เหรียญรุ่นเศรษฐีบูรพาหลวงปู่สิงห์ ทิตะจิตโต นะวันนี้ท่านก็ได้ข้อมูลนะที่ได้เห็นบรรยากาศของวัดได้พูดคุยนะการสัมภาษณ์พูดคุยกับนะคุณสมาน นะสมานปวกแดงนะครับ ศิษย์หลวง ยังไง
เดี๋ยววันนั้นเอาเครื่องตีมา อันนี้มีแล้ว
สมาน สมานปลกแดงนะครับก็เข้าไปกระบา แล้วก็ ที่ หลวงพ่อท่าน นะ เพื่อความเป็นสิริมงคล
ดูมันแบบ
ก็เสกนำเลิกนะครับเสกนำเลิกเหรียญหลวงพ่อสิงห์ ทิตสุโธรุ่นเศรษฐี
คนไม่ฟังไม่รู้เลย
บูรพา วัดเขาวายบ้านค่ายระยองนะวันนี้ก็ขอให้ท่าน มีโชคมีร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับเศรษฐีทุกท่านนะครับนะประตูดวงเปิด นะแล้วก็เปิดมงคล
เสร็จแล้ว
รักษา
บอกบอกก่อน
บอกบอกก่อนนะ เอาแค่เหรียญ เอาแค่น้ำมนต์หมุนก็พอนะหลวงพ่อเนาะ บอกบอกก่อน หลวงพ่อบอกเอาแค่น้ำมนต์หมุนบอกบอกพอท่านบอก วันนี้บอกบอกพอ